ตอนนี้เราก็อยู่ในงานกันแล้วนะคะ มาเบิ่งเครื่องบินโชว์กันค่ะ ที่ฝั่งเยอรมนีนะคะ อยากบอกว่ามื้อนี้อากาศดีแฮงคนหลายแล้วก็วันนี้เขาจัดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งในงานกันเลยค่ะว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งไหนกันแน่นะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเข้าไปดูข้างในกันค่ะ คนเยอะมาก
ที่จอดรถมื้อนี้ก็คือว่าฟรีนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งในงานก็คนละ38 ยูโร ส่วนเด็กนะคะน้องอเล็กก็จ่ายแค่ครึ่งราคานะคะ ที่นี่เขาจะจัดขึ้นทุกปีค่ะพี่น้อง
เร็ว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 
วันที่ 6 7 8 9 ของเดือนเมษายนทุกๆปีประมาณนี้ก็จะมีเครื่องบินเครื่องโชว์อิหยังต่างๆ ทุกทั่วมุมโลกจะมาแสดงที่นี่นะคะ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานค่ะ
ทำให้มามาหน่อย Danke.
ก็จะมีจุดจัดแสดงเหมือนพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีที่เป็นเวทีให้ความรู้อธิบายหยังต่างๆก็มี แล้วก็จอดอยู่ข้างนอกก็มี แล้วก็มีการบินโชว์พร้อมนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเลือกซื้อ ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องบินเครื่องร่อนหรืออะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้เขาเจ้าก็ขายพร้อมเด้ค่ะพี่น้องและใครสนใจอยากเข้าไปนั่ง อยากรู้ว่าอะไรยังไงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำหรือว่าอยากขึ้นไปนั่งไปหยังก็สามารถเข้าคิวแล้วก็เข้าไปนั่งไปสัมผัสอิหยังได้ต่างๆ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศค่ะ ถ้าเปรียบเหมือนงานทั่วไปก็จะแบบว่าเหมือนงานมอเตอร์โชว์โชว์รถโชว์มอไซค์อิหยังประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อมาโชว์ประมาณนี้นะคะเบิ่งต่างๆเขาเจ้าก็จะแบบบอกรายละเอียดไว้แล้วก็บอกราคาอะไรไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะมีการออกบูธขายอะไรก็มีนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อิหยังต่างๆขายเยอะแยะมากมายขายของมือสองก็มีนะคะที่เกี่ยวกับล้อเครื่องบินเกี่ยวกับ
อเล็กซ์ โอ้ยอย่าจับนะลูก
อิหยังต่างๆเกี่ยวกับเครื่องบินเครื่องร่อนอิหยังต่างๆนี่แหละนะคะมีครบครันเลยค่ะงานนี้นะคะแล้วก็มีของกินมีศูนย์อาหารมีหยังครบครันเลยนะคะก็คือสะดวกมากๆห้องนงห้องน้ำอิหยังมีบริการนะคะร้านนวดก็มี
21 ยูโร เบียร์2ขวด โค้กขวดหนึ่งแล้วก็ไก่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เฟรนช์ฟราย21 ยูโร โอเค
Ich glaube, mit der kriegst du meistens das Geld.
I have fun here, he don't want.
การแสดงอยู่ตรงนี้ก็คือบินโชว์เนี่ยเริ่มประมาณบ่ายโมงค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว อันไหนที่แบบว่าลำไหนที่บินโชว์บินหยังแล้ว เขาเจ้าก็เริ่มเก็บของทยอยกลับบ้านกัน แล้วก็ที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้ เขาเจ้าก็เริ่มทยอยบินกลับบ้านเช่นกันนะคะ แต่เหมือนว่าครั้งเนี้ยเขาเจ้าย้ายจากตรงนี้แล้วก็จะไปจัดแสดงโชว์อยู่หม่องไหนดอกนะคะ นั่นน่ะก็จะเป็นไปเหมือนแบบว่าคาราวานประจำปีไปประมาณนั้น ไปแสดงอยู่ทั่วทุกมุมโลกอิหยังประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นเยอรมนีเนี่ย ตรงนี้ที่เฮามาเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงทุกๆ ปีเนาะ นั่นน่ะที่เห็นลอยอยู่ตรงนั้น เฮาสามารถซื้อตั๋วขึ้นไปนั่งได้ค่ะพี่น้อง ก็จะเข้าคิวไปนั่ง ตั๋วก็ประมาณ 650 ยูโรนะคะ ต่อ 1 ชั่วโมง เขาเจ้าก็บินวนพาเบิ่งวิวอีหยังต่างๆ ข้างบนนะคะ ก็จบทริปมาเบิ่งเครื่องบินโชว์นะคะ เดี๋ยวออกจากนี้เฮาก็จะกลับบ้านกัน ไปถึงบ้านก็จะประมาณ 4 โมงแลง ประมาณนั้น 4 โมงแลง 5 โมงแลง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านของเฮากันค่ะ
สวัสดีวันหยุดค่ะคุณผู้ชม 10 โมง แดดดีแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ กลับจากไปเที่ยวมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บ้าน แม่จ๋าให้ปุ๋ยน้ำผักกับดอกไม้ในสวนของเฮาค่ะมื้อนี้ แล้วก็เห็นว่าอากาศสิแบบว่า 23 24 องศาเลยมื้อนี้นะคะ มีแดดจัดทั้งวันเนาะ แม่จ๋าก็เลยแบบนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ว่าสิย่างหยังกินฮ้อนๆ นะคะ แล้วก็มานั่งกินอยู่นี่แหละ นอกบ้านนะคะ ประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ กับน้องอเล็กเนาะ
เดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จแล้วแม่จ๋าจะพาน้องอเล็กไปหาย่า ตอนนี้น้องอเล็กเพิ่นกินเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ กะไปหาย่า พาเพิ่นไปร้านขายต้นไม้ ไปหาซื้อดอกไม้มาปลูก ดอกไม้ที่เอามาปลูกในช่วงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่สามารถทนน้ำค้างน้ำแข็งได้ หนาวติดลบได้นะคะ ต่างๆ พริก บักเขือ แตงกวาอะไรต่างๆ ยังไม่สามารถที่จะปลูกได้ เพราะว่าอากาศเดือนเมษายังไม่แน่นอนนะคะ สามารถมีหิมะตก สามารถมีลูกเห็บตก อากาศแปรปรวนไม่มีแดดได้เนาะ เห็นแดดดีๆ แบบนี้ อยากจะติดลบก็ติดลบเด้ อยากจะมีหิมะตกก็มี อยากจะมีลูกเห็บตกก็มี อันตรายค่ะ ดังนั้นเพื่อความชัวร์ สิ้นเดือนเมษาไปพู้นแหละจั่งจะปลูกได้นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
Ja.
ทำไมอ่ะ
Schule frei. แล้วก็ Schuleดี
อาทิตย์นี้โรงเรียนหยุด1อาทิตย์นะคะ เราก็หากิจกรรมทำป๊าป๊าทำงานอยู่ที่บ้านนะคะแม่จ๋าก็เลยพาน้องอเล็กออกมาหายา แล้วก็เดี๋ยวจะมารับย่าไปช้อปปิ้งร้านขายต้นไม้นะคะ ไปหาดอกไม้สวยๆอะไรสวยๆมาปลูกค่ะ
Und die Rosmarin, weißt du das?
ตอนนี้เราอยู่บ้านย่ามารับย่าไป
Hä?
ฮะ
Hast du Rosmarin?
ฮะจ๊ะแฮปโอมา ถามว่ามีโรสมารินไหมโรสมารินของเรากำลังฟื้นนี่นะคะ
Muss ja nur mal
เอาไว้ถ้าใส่
Ich muss noch ein bisschen,
สเต็กหอมๆนะคะ ที่บ้านก็มีกำลังฟื้นนะคะ เขาบอกเป็นอย่าง
da, da kann er fliegen.
โอเค แล้วก็
Aber mit was? So dicke Schale.
เดี๋ยวพายาไปช้อปปิ้งไปหาซื้อของมาปลูกอุ้ยสะออนเนาะกุหลาบไหม เห็นบ่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวกะ
Und da haben sie mir
ได้กุหลาบดอกใหญ่ๆ
gestern die ausgegraben, die neu eingesetzten.
อ่าฮะ This noise from Philip.
Ja.
กุหลาบ
Ja,
ซื้อกุหลาบใหม่มาปลูกโอ้ลิลลี่
also, aber Lilie.
ลิลลี่ใหญ่มาก
Ja, die ist von selber aufgegangen.
เบิ่ง อุ้ย
Von selbst. Von ein paar Jahren gekauft.
กุหลาบของยาแต่ละยอดไหม
Die ist
สมพ่อเพิ่นมี อันดอกกุหลาบงามๆดอกใหญ่ๆสมบูรณ์มากๆนะคะ20-30
schon alt.
ปีแล้วนะคะ
Ist ja so eine alte Staude.
พาคุณผู้ชมมาดูเชอร์รี่
Alte Staude.
เชอร์รี่มาแล้วดกมาก นี่ เชอร์รี่ต้นนี้นะคะ
Du,
เราก็มาเก็บทุกปีฮะ
nein, weißt du, dass das eine wilde...
โอเค เดี๋ยวคุยกับย่า ก่อน
Das ist nicht.
และตอนนี้ก็พายามาซื้อของช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เลยมาหานั่งดื่มกาแฟคนละแก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปส่งย่าเพิ่นก็จะฟ้าวไปปลูกดอกไม้ที่เพิ่นซื้อมาแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็จะเข้าสวนต่อมาปลูกดอกไม้กันต่อค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้ว เข้าสวนปลูกผักกันต่อ ตอนนี้กำลังแดดลมลมตกบ่าย 3นะคะ ครับ
Ja.
เดี๋ยวพามาเบิงแม่จ๋าได้อะไรมาบ้าง <laughs> ยกไหวเหรอลูก เขาบอกว่าเขาจะไปเอาเก้าอี้มาให้มาม่านั่ง โอ้โอ้เดี๋ยว ไหวเหรอ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมาม่าพาคุณผู้ชมดูดอกไม้ก่อนเนี่ย ที่ไปซื้อมา เดี๋ยวพาพี่น้องเบิงแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาหมองปลูกดอกไม้นะคะ <laughs> ได้อะไร ในเครื่องบินหนูอยู่ไหน
ฮะ
เครื่องบินอยู่ไหนไหน บินให้คุณผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยว
อืม
สีสวยเชียว สีหวานเลยน่ะ เอาทำยังไง เอาบินได้ไหม บินสูงกว่าเยอะ หนึ่งสองสามเย้โอ้ไม่มีลม กินสตรอเบอรี่แพ็คหนึ่งหมดคนเดียวละ อันนี้เป็นดอกไม้ที่แม่จ๋าได้มาใหม่นะคะนี่ พายาไปช้อปปิ้งก็ได้แต่ดอกไม้มาปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้อีกกระถางหนึ่ง
Mama.
ครับ
Look.
แม่จ๋าจะมาปลูกใส่โขดหิน เอา <laughs> โอเค เขาก็จะตระกูลเดียวกันที่แม่จ๋าปลูกใส่หินตรงโน้นนะคะ
Yep.
แล้วก็อะไรต่างๆ นี่ก็จะมี อันนี้เขาจะอยู่กับเฮาจนแบบว่า ฤดูหนาวปีหน้านะคะ เขาจะอยู่กับเฮาจนแบบว่า ฤดูหนาวมานะคะนี่ หนาปลูกอยู่นะคะแม่จ๋าก็จะ เน้นดอกไม้ปีนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้เน้นผักอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ปีนี้ พิทูเนียก็ออกมาแน่แล้วเนาะแต่ว่า สียังไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เหมือนเขาเพิ่งมีออกมาแหละแม่จ๋าบ่เห็นสีก็เลยบ่ได้ซื้อออกมาหลายนะคะ ก็ได้ เป็นด่างๆนะ คะ
Why not see they have grass on them?
ไหน
I not do it. Look.
อ๋อ
You not see they have grass on them.
ใครทำ
I not do it.
อือฮึ ฟูกี้ทำมั้งเขาบอกเขาไม่ได้ทำนกทำหรือเปล่า อันนี้เป็นพิทูเนียนะคะ อันเนี้ยเขาเพิ่งมีออกมาแม่จ๋าบ่เห็นว่าในกระถางหนึ่งเขาจะมีสีอย่างแน่ก็เลยบ่ได้ซื้อมาหลายนะคะ เอาซื้อมาแต่อันที่เห็นดอกนี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะปลูกดอกไม้กัน โอเค พร้อมยัง
Ja.
โอเค ไปไหน มาเลยมาช่วยเลย เร็วๆ ดอกไม้ต่างๆก็กำลังบานนะคะ ทิวลิปก็จะมีหลากหลายสี เขาก็จะบานมาพร้อมกัน เพราะว่าเขาเป็นทิวลิปหลาย หลายสายพันธุ์นะคะเนี่ย ก็จะค่อยๆทยอยบานไปเรื่อยๆ
แม่จ๋าคิดว่าจะไปหาซื้อสีต่างๆมาเพิ่มนะคะสำหรับทิวลิปเอียงต่างๆเนาะเอามาแซมให้เขาเกิดหนากว่านี้ ดอกไม้ที่ซื้อมาใหม่ยังบ่ทันปลูกดอกเดี๋ยวแม่จ๋าคิดว่าจะย้ายดอกอันนี้ก่อนค่ะนี่อยู่ตรงนี้
อันดับแรก แม่จ๋าจะเอาอันนี้ออกไปปลูกก่อนนะคะ เพราะว่า อยากให้เขาแบบว่ากระจายอยู่ทั่วสวนเนาะ จะบ่ให้เขาอยู่หม่องเดียวเนาะเวลาเขาดอกก็จะได้แบบว่า กระจายกระจายกันดอกนะคะบ่ได้อยู่จุ่มเดียวประมาณนั้นเนาะจะได้มีสีสัน ทั่วสวนของเรานะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ
ปีที่แล้วแม่จ๋าซื้อสีชมพูกับสีขาวมาเพิ่มอย่างละต้น และสีเดิมที่เฮามีอยู่ก็เป็นสีเหลืองเนาะดังนั้นตรงเนี้ยสีเหลืองทั้งหมดเขาก่อใหญ่แม่จ๋าจะแบ่งออกไปปลูกในจุดต่างๆ
อันนี้เขาก็แบบว่ากลับมาใหม่
ไม้พวกนี้นะคะเราสามารถที่จะขยาย พันธุ์จากเม็ดที่เขาแห้งๆคล้ายๆเม็ดดอกดาวเรืองอะเราก็เอามาหว่านๆไว้เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาหรือว่าจะขยายจากการแยกหน่อออกแบบนี้ก็ได้เนาะซึ่งแม่จ๋าก็จะอาศัยการขยายหน่อแบบนี้เนาะเอาออกไปปลูกก็จะไวกว่า แต่ว่าดอกที่เขาแห้งๆอะปีที่แล้วแม่จ๋าก็ตัดๆแล้วก็เอาไปฝังกลบดินไว้ให้เขาเกิด
ก็จะขุดออก ทั้งแบบนี้เลยนะคะ เขาจะได้ฟื้นตัวง่ายเวลาเราเอาไปปลูกเนาะ
ตอนนี้แม่จ๋ากำลังลุ้นว่าสีขาวกับสีชมพูที่แม่จ๋าปลูกใหม่ในปีที่แล้วอ่ะเขาจะขยายหน่อเพิ่มให้เฮาบ่นะคะ
สะระแหน่เต็มอยู่ เดี๋ยวจะรื้อออกค่ะ
เดี๋ยวกะว่าจะรอให้ดอกไม้ที่เป็นสีม่วงๆตรงนั้นเขาบานโรยลงแล้วนะคะหมดดอกแล้วแม่จ๋าก็จะรื้อ ตรงนี้ออกเนาะรื้อสะระแหน่อิหยังออกให้หมดเลยบ่อยากให้เขากระจายไปทั่วสวนค่ะเพราะว่าตอนนี้สะระแหน่เขาก็มีหลายจุดแล้วเพราะว่าปีที่แล้วหรือปีที่ผ่านมาแม่จ๋าพยายามกำจัดเขาออกนะคะรื้อเขาออกให้หมดบ่ให้เขาแพร่กระจายไปทั่วสวนบ่ซั้นเขาจะคุมยากค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็แบ่งไปปลูกใส่กระถางไว้2กระถางแค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้ เหง้าใหญ่แฮงพู้นน่ะ เบิ่งเขามีไหลมีรากออกมาให้มียอดออกมาเต็มเลยนะคะ นี่
ไม้ดอกอันนี้นะคะเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆผึ้งชอบมาตอมอเล็กก็ชอบมาจับผึ้งแล้วผึ้งก็ต่อยแล้วก็ฮ้องแล้วก็มาจับให้ผึ้งต่อยอีก
โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอาตัวที่ขุดออกมาไปปลูกก่อน
ที่ขุดออกมาแล้วแม่จ๋าว่าจะปลูก แถวๆนี้นะคะแต่ ตรงนี้เขาจะบ่ค่อยมีแดดแม่จ๋าบ่แน่ใจว่าเขาจะโอเคบ่เนาะเขาจะดอกให้บ่เพราะว่า ดอกอันเนี้ยเขาน่าจะมักแดดนะคะ แต่ว่าแดดตรงนี้จะมีแค่ช่วงบ่ายเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะคะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่หลายนะคะแถวนี้
พ่อบ้านไปยกดินมา ให้แม่จ๋าซื้อดินมา2ถุงว่าจะหว่านเมล็ดผักนะคะผักไทยเฮานี่แหละผักกวางตุ้งผักอิหยังพวกนี้นะคะหว่านไปนิดหน่อยในแปลงหอมนะคะแถวนั้นเนาะแล้วก็ ในการซื้อดอกไม้มาปลูกแม่จ๋าก็จะพยายามหาดอกไม้ที่เขาแบบว่าทนหนาวมากๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้จะหาดอกไม้ที่ว่าเขากลับมาใหม่ในทุกๆปีนะคะเขาก็บ่ต้องได้ปลูกบ่อยบ่ต้องได้ปลูกทุกปีบ่ต้องได้ซื้อใหม่ทุกปีอิหยังประมาณนั้นนะคะ ซื้ออยู่แต่ว่าก็อาจจะซื้อส่วนน้อยนะคะส่วนมากก็จะให้แบบว่าพยายามให้เขาแบบเกิดเองกลับมาใหม่ทุกปีประมาณนั้นเนาะเราก็จะบ่ต้องแบบว่า เสียเงินซื้อรำไรประมาณนั้นนะคะทุกๆปีก็ต้องแบบว่าซื้อซื้อซื้ออิหยังประมาณนั้นนะ